ไม่อยากอยู่แล้ว ดิเอโก คอสตา ร้องขอฉีกสัญญาแอตมาดริดกองหน้าจอมเถื่อนของทีมตราหมีเตรียมโบกมือลาทีมรอบสองในเร็วๆนี้หลังมีข่าวต้องการฉีกสัญญาที่เหลือเพื่อย้ายทีมอย่างอิสระในช่วงปีใหม่นี้ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสิบสาม ดิเอโก คอสตาดาวยิงพันดุของทีมแอตเลติโกมาดริดไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มากนักหลังการเข้ามาของหลุยส์ ซัวเรส โดยกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ลงเล่นไปเพียงแค่ เจ็ด นัดเท่านั้นในลาลีกาและทำไป สอง ประตู กระทั่งล่าสุด อาส สื่อดังของสเปนระบุว่าคอสตาได้พบกับผู้บริหารระดับสูงของแอตเลติโกมาดริดแล้วเพื่อแสดงความจำนงขอฉีกสัญญาที่เหลืออีกราว หก เดือน ขณะที่ดิเอโก ซิเมโอนากุนซือใหญ่ของทีมตราหมีก็พร้อมเปิดทางเช่นกัน หากสามารถหากองหน้าตัวใหม่เข้ามาแทนที่ได้ทันในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ สำหรับแอตเลติโกมาดริดปัจจุบันรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของลาลีกาโดยมีอยู่ สามสิบสอง นัดเท่ากับเรอัลมาดริดแต่ประตูได้เสียดีกว่าและแข่งน้อยกว่าอยู่ สอง นัด ส่วนในเกมนัดต่อไปมีคิวพบกับเกตาเฟในเกมส่งท้ายปีใหม่คืนวันพุธนี้